สู่หลักชัย หนังสือเฝ้าเดี่ยวประจำวันสู่หลักชัย บันทึกแรงบันดาลใจโดยเอเลน จี ไวท์ พี่น้องครับพระธรรมฟิลิปปีบทที่3ข้อ13และ14บอกว่า พี่น้องทั้งหลายข้าพเจ้าไม่ถือว่าข้าพเจ้าได้ฉวยไว้ได้แล้วแต่ข้าพเจ้าทำอย่างหนึ่งคือลืมสิ่งที่ผ่านพ้นมาแล้วเสีย และโน้มตัวออกไปหาสิ่งที่อยู่ข้างหน้า ข้าพเจ้ากำลังบากบั่นมุ่งหน้าไปสู่หลักชัยเพื่อจะได้รับรางวัลซึ่งพระเจ้าได้ทรงเรียกจากเบื้องบนให้เราไปรับในพระเยซูคริสต์ พี่น้องครับ พระประสงค์ของพระเจ้าสำหรับบุตรของพระองค์นั้นล้ำเลิศกว่าสติปัญญาที่สูงที่สุดของมนุษย์เท่าที่มนุษย์จะก้าวให้ถึงได้ พระเจ้าผู้ทรงพระชนทรงประทานพระบัญญัติอันบริสุทธิ์ศักดิ์สิทธิ์อันเป็นสำเนาของพระลักษณะอุปนิสัยของพระองค์ พระอาจารย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่โลกเคยมีนั้นคือพระเยซูคริสต์ แล้วอะไรคือมาตรฐานที่พระองค์ทรงมอบให้แก่ทุกคนที่เชื่อในพระองค์ล่ะครับ เหตุฉะนี้ ท่านทั้งหลายจงเป็นคนดีรอบคอบเหมือนอย่างพระบิดาของท่านผู้ทรงสถิตในสวรรค์เป็นผู้ดีรอบคอบ มัทธิวบทที่5ข้อ48พระเจ้าทรงสมบูรณ์แบบในขอบเขตการกระทำอันสูงส่งฉันใด มนุษย์ก็สามารถสมบูรณ์แบบในขอบเขตความเป็นมนุษย์ของตนฉันนั้น ครับ อุปนิสัยแบบคริสเตียนในอุดมคติคือการมีอุปนิสัยเหมือนอย่างพระลักษณะของพระคริสต์ มีเส้นทางที่เปิดกว้างเพื่อให้ก้าวขึ้นไปได้อย่างต่อเนื่อง และเรามีเป้าหมายที่จะต้องไปให้ถึงมีมาตรฐานที่ต้องบรรลุให้ได้ซึ่งรวมถึงทุกสิ่งที่ดีงามและสง่างามและสูงส่ง เราควรต้องมีความภาคเพียรและความก้าวหน้าอย่างต่อเนื่องในการรุกไปข้างหน้าและแนวที่สูงขึ้นไปสู่ความไพบูลย์ของพระลักษณะของพระคริสต์ เอาละครับให้เรามาอธิษฐานร่วมกันนะครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอทรงเบิกตาข้าพระองค์เพื่อข้าพระองค์จะได้เห็นสิ่งมหัศจรรย์จากพระราชบัญญัติของพระองค์ในนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน 4 มกราคม พระพรหนุนกำลังเรา โอ้ความดีของพระองค์อุดมสักเท่าใดที่พระองค์ทรงสะสมไว้เพื่อบรรดาผู้ที่เกรงกลัวพระองค์ และทรงกระทำไว้เพื่อผู้ที่วางใจในพระองค์ต่อหน้าบุตรทั้งหลายของมนุษย์ สดุดีบทที่ 31 ข้อ 19 พระเจ้าทรงโปรยพระพรไว้ตลอดทางเดินแห่งชีวิต เพื่อให้การเดินทางของเรามีชีวิตชีวา นำจิตใจของเราให้รักและสรรเสริญพระองค์ พระองค์ประสงค์ให้เราตักน้ำจากบ่อน้ำแห่งความรอดเพื่อหัวใจของเราจะได้สดชื่น เราจะร้องเพลงแห่งสิโยน หัวใจของเราจะร่าเริง และจะพลอยทำให้หัวใจของคนอื่นๆชื่นบานไปด้วย ความหวังจะแข็งแกร่งขึ้น ความมืดจะกลับกลายเป็นความสว่าง พระเจ้าไม่ได้ปล่อยให้เราผู้เป็นดั่งคนแปลกหน้าและนักพเนจรผู้แสวงหาสวรรค์ อันเป็นดินแดนที่ดีกว่าต้องเผชิญกับโลกที่มืดมนโดยปราศจากพระสัญญาว่าจะทรงมาช่วยแบ่งเบาภาระความเหน็ดเหนื่อย ขอบทางเดินของเราก็สะพรั่งไปด้วยดอกไม้งามแห่งคำสัญญา ส่งกลิ่นหอมละมุนเบ่งบานอยู่รอบตัวเรา เราสูญเสียพระพรไปมากเพียงไรจากการมองข้าม ไม่ใส่ใจพระพรที่เราได้รับในแต่ละวัน แต่กลับเฝ้าโหยหาสิ่งที่เรายังไม่มี เราลืมและไม่เห็นคุณค่าพระเมตตาที่ดูธรรมดาธรรมดา พระเมตตาคุณที่โรยไว้อย่างแน่นหนาบนทางเดินของเรา เราสามารถเรียนรู้จากสิ่งเล็กๆน้อยๆในธรรมชาติที่พระเจ้าทรงสร้าง เจ้าดอกไม้ในที่มืดและกันดารตอบสนองต่อทุกลำแสงที่สามารถรับได้ แล้วผลิใบอ่อนออกมา เจ้านกน้อยส่งสำเนียงไพเราะจากกรงขังในห้องเช่าอับแสง ราวกับว่ามันอยู่ในคฤหาสน์ใหญ่มีแสงแดดจ้า พระเจ้าทราบดีว่าเราจะดูแลรักษาพระพรที่ทรงประทานให้และใช้มันอย่างชาญฉลาดหรือไม่อย่างไร พระองค์จะไม่ประทานพระพรมาเพื่อให้เรานำไปใช้ในทางที่ผิด พระเจ้ารักหัวใจที่กตัญญู จงวางใจในพระสัญญาของพระองค์อย่างไม่สงสัย จงเก็บเอาความหวังโอกาสและการปลอบโยนจากพระวจนะเหล่านั้น แล้วพระองค์จะสำแดงความรักที่ยิ่งใหญ่ลึกซึ้งยิ่งกว่าแก่เรา หากเราสรรเสริญพระนามศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้าอย่างที่เราพึงจะทำแล้ว ประกายไฟแห่งความรักก็จะลุกโชนขึ้นในหัวใจผู้คนอีกมากมาย จงให้การสรรเสริญพระเจ้าอยู่ที่หัวใจและริมฝีปากของเราเสมอ นี่คือวิธีเอาชนะการทดลองแห่งความเฉื่อยชา และจากการสนทนาที่ไม่มีสาระทั้งหลาย องค์พระผู้เป็นเจ้าปรารถนาให้เรามองไปยังเบื้องบนและสำนึกในพระคุณที่ทรงเตรียมแผ่นดินสวรรค์ไว้ให้เรา ให้เรายึดกอดพระสัญญาล้ำค่าทั้งหลายของพระเจ้าไว้ด้วยความเชื่อและขอบพระคุณพระองค์จากอรุณรุ่งจวบจนราตรีกาล ครับให้เรามาอธิษฐานด้วยกันนะครับ ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าพระองค์เชื่อว่าพระองค์ทรงสิ้นพระชนเพื่อไถ่ชีวิตของข้า ถ้าพระองค์เห็นคุณค่าของชีวิตข้าพระองค์มากขนาดนั้นที่จะยอมสิ้นพระชนเพื่อไถ่ชีวิตข้า ข้าพระองค์ก็จะน้อมรับ ข้าจะมอบชีวิตและทุกสิ่งทุกอย่างรวมไปถึงความอ่อนแอของข้าพระองค์ไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ ในนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน เมื่อข้ามองดูกางเขนประหลาด ที่พี่ขาดพระชนพระเยซู ทรัพย์สินโลกาข้าไม่มองดู ความยิ่งมีอยู่ข้าสู้ทิ้งไป บนเนินเขาสุดแสนไกลได้แลเห็นกางเขนเก่า คือพยานบอกเล่าความทุกข์อับอาย ฉันจึงรักกางเขนนั้น และพระองค์มีวางไว้ผู้ทรงตายบนกางเขนเพื่อคนบาป ฉันจึงรักกางเขนดังเช่นดวงจิต แม้ชีวิตถูกปลิดพรากจากร่างฉัน ขอยึดมั่นกางเขนเก่านิจนิรันดร์ จนวันหนึ่งจะเปลี่ยนเป็น มงกุฎงาม อานี้จะพระมหาเยซูพระองค์ผู้ทรงวายชน เพื่อไทยบาปถูกสุขแสนจะทนเพราะเหตุรักฉันใช่ไหม ที่กางเขนที่กางเขนฉันและเห็นความสว่างฉันจึงเหินห่างพรากจากบาปทุกข์ทั้งหลาย เพราะฉันดูกางเขนจึงแลเห็นสวรรค์เดี๋ยวนี้ฉันมีแต่สุขทุกเวลา จงดูพระเศียรพระหัตถ์บาทา ทั้งทุกโศกาและ รักหลังลง ใครมีรักต้อง ถูกดังพระอง หรือสวมนามแทนมงกุฎโสภา อาเมน